นั้นกรรมาธิการการทหารช่วยผลักดันเอาค่ายทหารมาเป็นที่ทิ้งขยะให้หน่อยเอาไม่เอา เอาค่ายเอกาทศรถตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะเอาไม่เอา เดี๋ยวพี่ทาเดี๋ยวพี่มา
นี่ฮะ งงมากครับกับชาวพิษณุโลกฮะที่ไปเย่เย่เย่นะไอ้ที่พรรคส้มเนี่ยมันบอกว่าจะเอาที่นะค่ายทหารเอกาทศรถเนี่ยนะมาทำบ่อขยะไอ้พวกด้อมส้มก็เย่เย่เอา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 ด้วยเอาด้วยเย่เนี่ยฮะ งงมากฮะ นะ คิดอะไรของเขาอยู่วะไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยนะ เป็นอะไรมากมายแล้วมีการบอกอีกนะมันเป็นอะไรนักหนาเอาแค่ที่ไม่กี่ร้อยไร่เอามาทำบ่อทิ้งขยะมันเป็นอะไรนักหนา นั่นน่ะสิมันเป็นอะไรนักหนา นะมันเป็นอะไรนักหนาจะต้องไปยุ่งกับที่ทหารเขามันเป็นอะไรนักหนา นะครับ วิธีจัดการขยะนะมันมีสารพัดวิธี108วิธีนะฮะ เช่นทำโรงงานรีไซเคิลทำบ่อขยะไฟฟ้านะเนี่ย เยอะแยะมากมายแต่มึงจะเอาให้ได้จะเอาที่ทหารทำ บ่อขยะให้ได้มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรนักหนา นะถ้าไม่ได้ที่ทหารทำบ่อขยะมึงจะขาดใจตายไหม มึงไปยุ่งอะไรกับที่ค่ายทหารนักหนาไม่ทราบ นะครับ นะก็เดี๋ยวจะรอดูฮะว่าคนพิษโลกเนี่ยนะครับเขาจะเลือกไหม เขาจะเฮเฮกันด้วยหรือเปล่า นะ และที่สำคัญเนี่ย ไอ้ รองอ๋องก็เป็นสสมา2สมัยไม่ใช่เหรอทำไมมึงไม่เอาไปที่ทหารทำทหาร นะ ที่ผ่านมาทำอะไรอยู่อะ ทำไมมึงไม่เอาที่ทหารเขาทำบ่อขยะแต่แรกล่ะ นะรองอ๋องทำอะไรอยู่แล้วจึงเพิ่งมาเอาตอนนี้เพื่ออะไร นะไอ้พวกนี้มันต้องการสร้างวาทกรรมให้คนเกลียดชังทหารนะครับไม่มีอะไรมากหรอก นะ <coughs> ให้คนเกลียดชังทหารเดี๋ยวก็รอดูครับรอดูว่า คะแนนจากค่ายทหารเอกาทศรถเนี่ยนะจะเลือกไอ้พรรคส้มไหมถ้าเรียกพรรคส้มเนี่ยก็คงจะอยากทำที่ขยะมากจริงๆเนี่ยนะแล้วก็ปล่อยเข้าไป ปล่อยให้ที่ทหารเป็นที่ทิ้งขยะกันแล้วกันตามสบาย นะครับถ้าเลือกพรรคส้มนะฮะเชิญเลยครับ ถ้าคนพิษณุโลกอยากได้แบบนั้นก็เชิญนะ นะชื่อท่านเอกาทศรถนี่ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นสืบทอดนะ ราชบัลลังก์มาจากพระนเรศวรนะ นะครับถ้าไม่มีพระนเรศวรไม่มีพระเอกาทศรถนี้ป่านนี้ ประเทศชาติก็เป็นเมืองขึ้นพม่าอยู่ นะครับ ก็ไอ้พรรคนี้ก็เป็นห่วงพม่ากันเหลือเกินเนี่ยนะฮะ นะ จะให้คนพม่ามาเรียนจะให้ออกบัตรประชาชนให้คนพม่าอีกจะให้พม่าเสียภาษีอีกโอ้โห สารพัดเลยตอนนี้ นะครับแม่เดี๋ยวเย็นนี้จะรอดูใจคนพิษโลกแล้วกันนะ ว่าจะเอายังไงนะฮะ นะ จะเอายังไงนะครับจะเอาที่ทหารทำบ่อขยะไหม นะ โอ้ถ้า ทำบ่อขยะนี่แหม นะก็ไม่รู้ยังไงนะเดี๋ยวรอดูฮะรอดูคนพิษโลกครับว่าคนพิษโลกนี่จะชอบพวกล้มล้างไหม นะ ถ้าเอาทำบ่อขยะได้เดี๋ยวมันก็ทำอย่างอื่นอ่ะเดี๋ยวรอดูฮะนะเดี๋ยวถ้ามันเอาไปทำบ่อขยะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ไปทำอย่างอื่นต่อมันก็บอกเอาเวนคืนเวนคืนนะเอาไปทำเกษตรกรเวนคืนเวนคืนเอาไปทำอย่างอื่น เนี่ยเดี๋ยวที่ทหารก็ไม่เหลือ นะครับมันก็คอยแซะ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 ไปทีละนิดอะนะ คนพวกเนี้ย ด้อยค่าทหารไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ ก็เนี่ยน้ำท่วมก็มีแต่ทหารเนี่ยไปช่วย นะครับเดี๋ยวรอดูนะว่าคนพิษโลกก็จะเอาไงนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ